สวัสดีค่ะ วันนี้เคสสอนดัดดิจิตอลนะ เอาคลิปมาให้ดูกันนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ อย่างแรกเลยเนี่ยหลังจากสระผมเสร็จแล้ว เราเอาลูกค้านะคะ มาลงครีมยืดถาวรแต่วันนี้เราจะมี signature เพิ่มมาหน่อยนึงนะคะ นั่นคือการใช้ตัวบลาโดนะคะบลาโดหรือเรียกว่ากรดชมพูบลาโดพลัสแคร์ใส่สีฝาใน1ถ้วยเคมีเห็นปะกรดชมพูจะให้ความเงาความนุ่มความลื่น และทำให้เส้นผมเนี่ยเวลาทาลงไปบนเส้นผมก็จะเกิดความเงาแบบตรงนี้ดูนะ เห็นไหมเกลี่ยง่ายขึ้น เงามากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือเส้นผมนะคะแค่นวดก็เกลี่ยไปได้ทั่ว ไม่ต้องเอาหวีสางจนกระทั่งเกล็ดผมเขาแตกเลยเนี่ยสังเกตดูนะ การลงยายืดที่เราผสมตัวกรดชมพู หรือเรียกว่าน้ำบลาโดพลัสแคร์น้ำชักเงา จะทำให้ตัวครีมยืดเงาขึ้นมากๆ save อาการสะดุ้ง ลดประจุร้อนไปในตัวหลังจากนั้นเนี่ยพอเราวางเวลาจนครบละ ก่อนที่จะเอาลูกค้าไปล้างน้ำเปล่าออก เราจะเอาบลาโดใส่กระบอกฉีดน้ำแล้วเราทำการฉีดเข้าไปให้ทั่วหัวแบบนี้ เพราะว่ากรดชมพูหรือเรียกว่าบลาโดเนี่ยเวลาโดนเส้นผมมันจะนุ่มมันจะลื่นมันจะเงามากๆ มันทำให้เกล็ดผมเนี่ยปิดตัวเรียบร้อยเลย การที่เราจะเอาผมลูกค้าไปล้างต้องปิดเกล็ดผมก่อนเสมอ เพราะถ้าเกิดว่าเกล็ดผมถังตัวออกเวลาเจอน้ำเนี่ยเดี๋ยวเกล็ดผมเขาจะแห้งหยาบเพราะถ้าน้ำบางที่เป็นน้ำแบบน้ำบาดาลเนี่ยมันจะกัดผมได้เนาะเห็นไหมพอฉีดบลาโดพลัสแคร์หรือกรดชมพูเข้าไปตัวเนี้ยมันก็จะให้ความนุ่มความลื่นแล้วขึ้นเงาเป็นพิเศษ ง่ายๆแค่นี้เลย ลองดึงยืดหยุ่นดูเห็นไหมยืดหยุ่นเต็มที่เลยง่ายไหม หลังจากนั้นเราก็เอาลูกค้าไปล้างน้ำเปล่าได้เลยนะคะล้างน้ำเปล่าโดยการที่ฉีดน้ำเปล่าเข้าเส้นผมได้เลยจ้ะ ฉีดเข้าไป ฉีดให้เรียบร้อยเลยค่ะฉีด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 เสร็จปุ๊บนะเราจะไม่ล้างน้ำเปล่าธรรมดาลองดูนะเราจะใช้แชมพูขวดขาวหรือเรียกว่าแชมพูดีท็อกเอาไว้สำหรับล้างพวกครีมยืดที่ตกค้างออกจากเส้นผมให้หมดนะคะเราจะสระผมลูกค้าเนี่ยสระไปเลยค่ะจะ2 ครั้ง 3 ครั้งอยากสระกี่รอบสระได้เลยนะคะไม่ห่วงนะ สระเสร็จแล้วทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะคะแล้วเราก็จะมาหมักด้วยตัวทรีทเมนต์เคราตินไอ้เจ้าทรีทเมนต์เคราตินข้อดีคืออะไรคะคือทำให้เส้นผมของลูกค้าเนี่ยมันเกิดความแข็งแรงที่มันมากขึ้นเราก็จะเอาไอ้เจ้าทรีทเมนต์ถุงส้มเท่านั้นเลยนะคะจริงๆอ่ะจะเรียกทดแทนตัวเชื่อมแกนนอกเลยยังว่าได้เลยเนี่ยดูนะเราจะใช้ทรีทเมนต์ถุงส้มตัวนี้ค่ะบีบเข้าไปให้มันหมดแม็กเลยเพราะมันจะหมดถุงละแล้วเราก็นวดให้ทั่วเส้นผมแค่นั้นเลยค่ะนวดให้ทั่วเส้นผมนะคะมันมีหน้าที่ปฏิกิริยาคือการเติมเต็มเคราตินน้ำยายืดเนี่ยจะเป็นตัวทำลายเส้นผมเนาะเพราะว่าโครงสร้างผมเนี่ยมันจะเกิดการอ่อนตัวทีนี้เราใช้เจ้าทรีทเมนต์ตัวนี้เข้าไปซ่อมแซมต่อได้เลยเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็ฉีดน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะฉีดน้ำเปล่าให้สะอาดได้เลยแบบนี้เลยค่ะง่ายๆ ฉีดน้ำเปล่าเข้าไปให้มันสะอาด ล้างให้สะอาดที่สุด การล้างน้ำยายืด ถ้าช่างล้างไม่สะอาด ปัญหาที่ตามมาคือ เวลาลงยากรกยืด ผมลูกค้าจะช็อต เนื่องจากว่าเศษครีมยืดเบอร์1เขาไปเจอกับครีมโกรกยืดเบอร์2นั่นเองเนาะเอาขึ้นมาเสร็จแล้ว ฉีดสเปรย์กันความร้อนของ OCLAY ตัวนี้ให้เรียบร้อยนะ ฉีดให้เยอะ เพราะว่ามัน save ได้ทั้งงานยืดถาวร ไหนจะ save เรื่องของไฟหนีบ ไหนจะ save เรื่องของหนีบเคราตินหนีบพยามัน save ได้หมดเลย หลังจากนั้นเราก็เป่าแห้งได้เลยค่ะ แม่ก็ดูกันเรื่อยๆนะ เป่าแห้งให้เรียบร้อยได้เลยนะคะ เป่าเข้าไป พอเราเป่าแห้งจนเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนทีละขั้นตอนนะคะ น้องจะค่อยๆอธิบายให้แม่ฟังกัน ค่อยๆดูคลิป เพราะที่เดี๋ยวน้องอธิบายล่วงหน้าไปเนี่ยเดี๋ยวแม่งงกันแน่ๆเลยเนาะอ่ะค่อยๆดูกันนะ อ่ะหลังจากเป่าเสร็จแล้ว แบ่งผมนะ เคสเนี้ยยืดโคน ดัดปลายจำคลิปตอนเปิดตัวได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับเทคนิคร้านหนูแล้ว เราจะหนีบช่วงโคนก่อนเป็นอย่างแรก อ่ะดูนะ เราจะหนีบช่วงโคนผมก่อนเป็นอย่างแรกเท่านั้น เห็นไหม หนีบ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 โคนผมก่อนเป็นอย่างแรก ปลายที่เราจะดัดเราจะไม่หนีบ การที่เราเอาเครื่องหนีบหนีบตั้งแต่โคนจรดปลายแล้วมาพันแกน แกนผมลูกค้าโซนปลายจะถูกความร้อนหนีบจนแบน เวลาดัดแล้วจะไม่ขึ้นลอนเลย โอเคไหม เราก็จะหนีบแค่เฉพาะช่วงโคนหนีบแบบนี้ค่ะ หนีบให้โคนขึ้นเงา ความร้อนก็ตามความเหมาะสมตามหน้างานเราได้เลยนะคะ งานออกมาก็จะได้ความเงาตามที่เราหนีบ หนีบไฟแรงเกิน ผมแห้งผมก็หยาบก็ไม่ขึ้นเงา ประมาณนี้เลยง่ายๆเลยค่ะ ค่อยๆดูนะ ค่อยๆสังเกตนะ เวลาหนีบช่วงโคนก็จะบรรจงเนาะ เพราะว่า ถ้าเป็นงานยืดโคนดัดปลายอ่ะที่ร้านหนูจะไม่ได้ใช้ไฟสูง จะใช้ไฟหนีบโคนแค่ประมาณ200 200 เอง เพราะว่าเครื่องหนีบไทเทเนียมของน้องอ่ะมันร้อนสูง มันร้อนกว่าเครื่องหนีบแบบงานจีนทั่วไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องเล่นไฟแรงมากนะคะ เล่นไฟแค่นี้ก็ถือว่าเงาวาววับละ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาไอ้เจ้าตัวทรีทเมนต์เหมือนเดิมค่ะ ตัวถุงส้มทรีทเมนต์เคราตินนะใส่ถ้วย แล้วก็ผสมกับตัวกรดชมพูหรือว่าบลาโดพลัสแคร์นะคะ ตีให้เข้ากัน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาตัวของเขาผสมนะให้เข้ากัน ตีให้เข้ากันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาไอ้เจ้าตัวที่เราผสมเสร็จมาทาปลายผมนะ วิธีการพันแกน แม่ช่างเลือกวิธีที่ถนัดได้เลยนะคะ บางคนก็ใช้วิธีการเอากิ๊บมาหนีบกระดาษก่อนแล้วค่อยพัน บางคนก็มีเทคนิคเป็นของตัวเองเนาะ แต่อย่างที่ร้านหนูอะ หนูกับแม่จะพันแบบนี้พัน เดี๋ยวแม่ลองสังเกตดูดีกว่าเนาะ เพราะว่าวิธีการพันแกนของหนูเนี่ย คือพันแล้วมันตึงเลยล่ะ ผมไม่มีหย่อนเลย ตึงเปี้ยตึงเปี้ยเลย แต่แม่ค่อยๆดูก่อนนะ เอากระดาษสอดใต้ล่างทับบนเสร็จแล้วลากผมมาให้สุดปลายตึงๆ เสร็จแล้วกระดกปลายขึ้น เดี๋ยวดูอีกช่องนึงนะคะ ช่องนี้อาจจะมองไม่ชัดเนาะ แล้วก็ พันแกนเข้าไปเลย ลองสังเกตนะ พอถึงจุดสุดยอดของการพันแกนแล้วเนี่ย มันจะมีการขมวดรอบนึง ลองดูนะนี่พันขึ้นมาละ เห็นไหม พอตึงเสร็จปุ๊บ มันจะมีการขมวดมารอบนึง พอขมวดเสร็จแล้วนะ เอาไอ้เจ้าตัวที่เราผสมกรดชมพูกับตัวทรีทเมนต์คาราตินทาแต้มเอาไว้เพื่อการรอยหักนะจ๊ะ แล้วเราก็เอาตัวแผ่นกันความร้อนครอบที่ผมของลูกค้า แล้วเราก็ใช้หนังยางรัดได้เลย แต่ถ้าใครมีกิฟก็ใช้กิฟได้นะคะ แต่การใช้หนังยางเนี่ยมันก็จะตึง มันทำให้ตัวเส้นผมอะค่ะตึงกว่าการติดกิฟแค่นั้นเลย เนี่ย แค่นี้ล่ะ แล้วแม่ก็ทำอย่างเงี้ยจนทั้งหัวได้เลย แล้วก็เข้าเครื่องดัดได้เลย ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง ดูอีกช่อหนึ่งนะคะ จะได้แบบมองเห็นกันได้ชัดเนาะ ง่ายขึ้น เพราะเมื่อกี้ มันหลุดเฟรมไปนิดนึง เดี๋ยวแม่ค่อยๆดูนะ อ่ะหลังจากที่เราฉีดบลาโดลงไปเล็กน้อยนะคะ หรือเรียกว่าน้ำกรดชมพูเนาะ เราก็เอาไอ้เจ้าตัวที่ผสมมาทาลงไป ทาในสัดส่วนที่เราต้องการพันนะคะ พันตรงไหนก็ทาถึงตรงนั้นได้เลยค่ะ พอเราทาเสร็จแล้วก็นวดเขาสักหน่อยนึง ให้ผมมันขึ้นเงาหน่อยนะคะ นี่แบบนี้ อ่าฮะ เสร็จแล้วเราก็กระดาษเลยค่ะ กระดาษเนี่ยหนูจะใช้เป็นขนาด L นะ เพราะว่าแม่บอกว่ากระดาษไซส์ L เนี่ยเหมาะมากๆเลย เหมาะสำหรับการพันดัดดิจิตอลมาก กระดาษมันไซส์กำลังดีเลยเนาะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาขยำก่อนด้วย แปะล่างเสร็จแล้วเราก็แปะบน เสร็จแล้วก็ดึงให้มันตึง แล้วยกปลายขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็ผลักตัวแกนดัดดิจิตอลเข้าไป ขมวดผมเลยค่ะ แล้วก็พันขึ้นได้เลย แบบนี้เลยจ้ะ นี่ปื๊ดขึ้นมา สังเกตดีๆนะ จังหวะเนี้ยพิเศษมาก ปึ้ง ปึ้ง นี่ล็อกเรียบร้อย ตึงเปี้ย ไม่มีขดงอเลย ไม่มีดีดแน่นอน เอาทรีทเมนต์ทาลบรอยหัก แปะแผ่นกันความร้อน แล้วก็หนังยาง เห็นไหม แค่นี้เลย แค่นี้เลย อ๋อ หนูย้ำก่อนนะ เคสเนี้ยลูกค้าเขาทำสีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมก่อนทำผมดำ ทำไมหลังจากทำผมมีสี ลูกค้าทำสีด้วยนะ แต่ช่วงจังหวะทำสีหนูไม่ได้ถ่าย เพราะว่าหนูตั้งใจที่จะโชว์งานดัดดิจิตอลไม่ได้โชว์งานสีผมเนาะ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่เข้าเครื่องดัดจนครบเวลาอุณหภูมิเวลาเสร็จแล้วเนี่ย พอเราแกะออกมาปุ๊บก็จะเห็นว่าลอนมันเด้งสวยขนาดนี้เลย อ่ะ เราจะมาเริ่มกันก่อนเลยคือ โกรกนะคะ ตอนที่เราโกรก ทางร้านหนูเนี่ยจะโกกโคนก่อน แล้วก็ไม่ได้ติดกิ๊บด้วย พอเรามั่นใจมากๆว่าเราโกกได้ทั่ว เราก็จะเริ่มการโกกแบบนี้ก่อนเลยนะคะ วิธีการก็คือลงครีมโกรกยืดช่วงโคนผมก่อน พอเราหนีบโคนเอาไว้เนาะ ทำการโกรกช่วงโคนไปเลยค่ะ เต็มที่ แม่จะติดกิ๊บไม่ติดกิ๊บอันนี้ตามสะดวกหนูไม่ได้ห้ามแม่ทำตามสะดวกแม่ได้เลยแต่ว่าอีตอนที่ว่าเสียบเข้าแกนน่ะหนูไม่ได้ให้ดูนะเนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลาตรงนั้นอ่ะเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเข้าเครื่องดัดก็เข้าเหมือนกันหมดเนาะ แกะแกนเสร็จก็แบ่งผมโกรกได้เลยค่ะโกรกตามนี่เลยเนี่ยหนูก็โกรกแบบเนี้ยแม่หนูก็โกรกแบบหนูแบบนี้นี่แหละโกรกคนก่อนค่ะไม่ติดกิ๊บก็ได้ใครอยากติดกิ๊บให้มันดูแบบว่า เรียบร้อยอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะก็ลงการโกรกแบบนี้ได้เลยค่ะ โกรกให้มันทั่วๆแบบนี้เลยนะ หลังจากโกรกโคนเสร็จละทีเนี้ยอีโซนปลายละ โซนปลายเราก็ใช้น้ำยาโกรกดัดดิจิตอลนะคะของ P1 เลย โกรกดัดดิจิตอลจะเป็นน้ำนะเราก็เทน้ำมาใส่ไปในถ้วยเราก็น้ำยาโกรกดัดดิจิตอล ไปใส่ในถ้วยที่เหลือน้ำยาโกรกยืดเอาไว้นะคะแล้วเราก็ขยำแบบเนี้ย ไม่มีการใช้กิ๊บก็หน่อยนะคนเราอ่ะดัดเด้งอ่ะไม่ต้องเอาอะไรไปหนีบมันก็ต้องเด้ง ถ้าเราเอาไปหนีบอ่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเด้งไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโกรกแบบปกติเลยค่ะ ใส่ถ้วยขยำก็ได้บางคนก็ใส่กระบอกฉีดก็มีเนาะ แล้วเราก็ขยำแล้วทิ้งเอาไว้15นาทีแค่นั้นเลยค่ะ ทิ้งไว้15นาทีแค่นี้เพราะว่าน้ำยาโกรกดัดเขาอะโคตรดีเลยนะเด้งมากๆเลยน้ำยาโกรกดัดของ P1 อะ เด้งมากหลังจากนั้นเนี่ยพอเราครบเวลา15เอาไปล้างออกเนาะพอล้างออกเสร็จเนี่ยเรามาดูเนี่ยเรามาดูผลลัพธ์เนี่ยประมาณเนี้ย แม่ว่าหยิกไหมหนูเห็นนะหยิกทั้งหัวเลยโคตรหยิกเลยนี่ขนาดใช้แกนใหญ่นะไม่ใช่แกนเล็กนะ อ่ะเห็นไหมอ่ะลองสังเกตดูโคนตรงปลายหยิกยืดโคนดัดปลายหยิกเป๊ะสวยอลังการมากเห็นปะ โคตรเลิศไหม เลิศมาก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 เลยล่ะอ่ะนี่แค่เนี้ย งานดัดดิจิตอลไม่ใช่เรื่องยากมันอยู่ที่ว่าแม่ช่างวิเคราะห์ผมเก่งไหม งานดัดดิจิตอลน่ะ สำหรับหนูถ้าเทียบกับงานยืดงานยืดง่ายกว่างานดัดหลายเท่างานดัดต้องวิเคราะห์ผมเก่งเห็นไหมน้องบอกว่าผมลูกค้าทำสีด้วยสังเกตไหมว่ามีสีขึ้นมา หลังจากดัดดิจิตอลเสร็จแล้วลงสีเลยไม่ได้ฟอกนะฮะสีนี้คือสีเบอร์ 9/11 ใช้ไฮ 6% ได้สีนี้เลยค่ะถ้าเป็นทั่วไปก็ 9.1 เนาะเนี่ย ได้แบบนี้เลยค่ะสีสวยด้วยแล้วก็ลอนไม่หายเพราะไม่ได้ฟอกเพิ่มนี่ รอนก็จะได้ออกมาเป็นพวงแบบนี้เพราะอะไรคะ ผมลูกค้าธรรมชาติไม่เคยฟอกเลยคนที่ผมธรรมชาติและไม่ใช่คนผมเส้นเล็กดัดยังไงก็เด้งมากวันนี้ก็เลยเอาเทคนิคมาให้แม่ดูกันเท่ากับวันนี้นะ ใช้ทั้งหมดจะมีน้ำยายืดชุดเหลือง 1 ชุด โกรกดัดดิจิตอล P1 1 ถุง สเปรย์กันความร้อน OK 1 ขวด และที่สำคัญขาดไม่ได้ที่ดัดแล้วเงาขนาดนี้ แล้วก็โคนเงาไหนก็คือ กรดชมพูหรือบลาโดพลัสเคนั่นเอง ใช้ทั้งหมดแค่ไม่กี่อย่างออกมาสวยแบบนี้ก็คือครบจบแล้วค่ะ ใครที่กำลังตามหานะคะ หนูมีให้ทั้งหมดดัดเด้งแน่นอน 100% เลย แค่แม่วิเคราะห์ผมเป็นวิเคราะห์ผมขาด ดัดยังไงก็เด้งสวยแน่นอนเนี่ย หนูก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์เสริมแบบว่าเอาไอ้ตัวสองลอนมาทำแล้วก็ถ่ายบอกนะว่าเอ้ยเนี่ย ดัดดิจิตอลหน้าไหม้นะ เนี่ยผลงานคาตาเลยแม่ ใช้มือเหมือนกันค่ะ เป่าเข้ามือเหมือนกันค่ะ ถึงไม่เข้ามือก็เด้ง เพราะผมลูกค้าธรรมชาติโคตรเด้งเลย สวยมากลูกค้า happy มาก แฟนของลูกค้าเป็นชาวต่างชาติยังบอกเลยว่า อยากได้เมียคนเก่า ชอบเมียขี้เหร่เหมือนเดิมหนูไม่จะทำยังไงเหมือนกันแต่สวยขึ้นไหมสวยขึ้นมากขนาดแฟนฝรั่งยังว้าวเลยอ่ะขอบคุณแม่ทุกคนนะคะที่รอชมคลิปจนจบนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครตามหาอุปกรณ์เสริมสวยนะคะ หรือตามหาชุดดัดดิจิตอลเด้งอย่างนี้ แม่แค่มีของให้ครบ แม่ดัดยังไงก็สวยแน่นอน ใครกำลังตามหาตัวที่ดัดหรือยืดให้ขึ้นเงาแม่อย่าลืมนะคะ กรดชมพูหรือเรียกว่าบลาโด 500 กรัมแค่ 170 บาท อันนี้มีติดไว้ฉีดทับเคมีก่อนล้างเสมอผมจะเงาเด้งนุ่มลื่นมากๆ ขาดเขาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจบงานไม่สวยนะนี่ดูค่ะ ลูกค้า happy มากๆเลยเห็นไหม คือลอนเด้งมาก เด้งแบบเด้งสวยมากๆอ่ะหนูไปแล้วนะคะ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีจ้า